ผมทราบมาว่าทางกองทัพเองได้มีการประสานงานไปยังคณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐประจำประเทศไทยหรือ จัสแมก ไทยครับ เพื่อที่จะประสานขอกำลังบำรุงและเครื่องกระสุนจากสหรัฐอเมริกาผ่านกลไกนี้ เพื่อเตรียมประสิทธิภาพของกองทัพไทยเพื่อรองรับต่อสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะอย่างเช่นถ้าอาจจะมีการปะทะระหว่างกันตามที่ท่านรัฐมนตรีก็ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าถึงแม้จะมีการถอนกำลังทหารไปแล้วเนี่ยแต่อาวุธนะครับในปัจจุบันที่มีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้นก็อาจจะนำมาสู่สถานการณ์ที่พวกเราไม่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งกองทัพเนี่ยก็ได้มีการขอประสานการสนับสนุนไปยังสหรัฐอเมริกาผ่านกลไก จัสแมก ครับ แต่พวกผมทราบมาว่าเรื่องนี้ถูกคว่ำลงเนื่องจากฝ่ายการเมืองปัดตกคำขอนี้ครับ ดังนั้นในฐานะที่ท่านอยู่ฝ่ายการเมืองครับวันนี้มาตอบชี้แจงในสภาไม่ได้อยู่ฝ่ายกองทัพ ท่านอยู่ฝ่ายการเมืองพวกเราเลยอยากจะได้เหตุและผลครับว่าในเมื่อกองทัพ ขอรับการสนับสนุนเครื่องกระสุนไปยังสหรัฐอเมริกาผ่านกลไก จัสแมก ทำไมฝ่ายการเมือง จึงคว่ำข้อเสนอนี้ของกองทัพมีเหตุและผลอย่างไรเป็นเพราะเกรงใจต่อประเทศ ‘มหาอำนาจอื่นๆในภูมิภาคนี้ ที่พวกเราก็รับรู้กันดูดีอยู่ครับว่าประเทศ ‘มหาอำนาจนั้นให้การสนับสนุนกัมพูชามีฐานทัพเรือในประเทศกัมพูชาด้วยใช่หรือไม่
ผู้ทรงเกียรติได้กรุณาซักถามเรื่องการประสาน จัสแมก ขอความ ขอ เกี่ยวที่ท่านพูดถึงเมื่อกี้ผมจะไม่พูดซ้ำเพราะเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า ผม เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับมาก่อน ความมั่นคงเนี่ยครับกราบเรียนท่านประธานครับความมั่นคงเนี่ยยึดถือนโยบายสมดุลเป็นหลักเลยนะครับ จะสร้างความสมดุลระหว่างประเทศ ‘มหาอำนาจ ทุกประเทศ นะครับเราจะพยายามระมัดระวังไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยไปผูกพันกับประเทศใดประเทศหนึ่ง นะครับ ท่านประธานครับปัจจุบันเนี่ยสื่อนะครับหลายสำนักก็นำเสนอว่า กัมพูชาที่ทำอย่างนี้ได้เพราะได้รับการสนับสนุนจาก ประเทศที่อยู่ภาคเหนือตอนเหนือของเรา แต่ทางการทูตนะครับ สำนักงานเอกอัครราชทูตของประเทศนั้น ก็ได้ชี้แจงกับเราว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง การฝึก Drogon Gold ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ฝึกเพื่อจะมายั่วยุเพื่อมาแสดงกำลังกับฝ่ายเรา เพราะเราประเทศไทยเราฝึก Cobra Gold นะครับกับอีกประเทศหนึ่ง กัมพูชาฝึก Drogon Gold กับอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวกันเป็นเรื่องของการฝึกทางทหารเป็นความร่วมมือทางทหารนะครับเพราะนั้นเขายืนยันมาแล้ว เพราะนั้นตามที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาซักถามว่าการที่ทางกองทัพ นะครับไปพูดคุยกับทาง จัสแมก นั้นทำไมฝ่ายการเมืองถึงได้ยับยั้ง เพราะฝ่ายการเมืองมองในเรื่องนโยบายระหว่างประเทศนะครับการรักษาสมดุล ขอบพระคุณท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่าน ประธานนะครับกราบขอบพระคุณที่ท่านผู้เกียรติได้ซักถามเรื่องนี้ นะครับ มันเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ย้ำว่า กองทัพไม่สามารถดำเนินการได้ตามลำพัง นะครับกองทัพต้องทำตามนโยบายรัฐบาล ตามที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าพอเรากองทัพเขาไปประสานแล้วทำไมรัฐบาลยับยั้ง เหตุผลชี้แจงไปแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ชี้แสดงให้เห็นก็คือกองทัพทำตามนโยบายรัฐบาลครับรัฐบาลขอว่าให้รักษาความสมดุลถ้าดึงอีกประเทศหนึ่งเข้ามาอาจจะทำให้เกิด ปัญหา ภูมิรัฐศาสตร์ได้อันนี้คือแนวทางของด้านความมั่นคงครับ